พอน้องโซ่ รู้ เอา สำบายดีพี่น้องเมื่อสักครู่สุกคนเด้อเด้อบ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวพี่น้องฝั่งไทยรวมทั้งที่พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศคือกันเนาะแม่น้องโซก็ทักทายสำบายดีมื้อนี้ก็แม่น้องโซก็จะมาหาป่าพี่น้องเอ้ยมาหาป่านำคน มาสาป่าว่าซั่นซะส่วนเกี่ยวเขาวก็เกี่ยวบ่ทันแล้วหรอกพี่น้องก็ออกมาหาอยู่หากินแน่นะมามื้อนี้ก็บ่ได้มาผู้เดียวหรอกมากับพ่อน้องโซส่วนตากับยายเพิ่นเอาหลานอยู่เฮือนพี่น้องเอ้ยแต่ว่าก่อนไปก็แม่น้องโซก็ขอขอบคุณเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแม่น้องโซเนาะมาให้กำลังใจตลอดมาจะไลก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อไปพี่น้องติดตามรับชมไปนำแม่น้องโซกว่าแม่น้องโซกสิได้บ่ปลามื้อนี้นะแล้วก็สิมานบ่มากับพ่อน้องโซกมื้อนี้พี่น้องเอ้ยสิมานคือไปกับยายบ่มื้อนี้นะไปส่วนพ่อน้องโซก
สบายดีพี่น้อง
อันนั้น ถือกระคู่หอยศอกขาพี่น้องเอ้ยเราเตรียมสิสาปลาไปเฮาสิลงบังไหลก่อนนี่ ตอนนี้ก็พ่อได้พี่น้องเอ้ยนี่เฮาสิสาบังน้อยๆนี่ก่อนนี่เฮาสิงมเบิ่งว่ามันสิมีบ่ปลา ส่วนพ่อน้องโซกเพิ่นก็ยังสาอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าใกล้สิบกแล้วยังน้อยนึง เราว่าเราเห็นปลาลูกพี่น้อง บกแล้วบกแล้วบกแล้ว มึงมึงมันสิมีบ่
เขียด
เห็นบ่ ฮัน
เห็นแล้วแล้วแล้ว
เห็นบ่ เห็นแล้ว
นี่
ปลาหยังปลาหยัง
ปลาดุกปลาดุก
ปลาลูกปลาลูกพี่น้องเอ้ยปลาลูก แม่นความพ่อน้องโซเพิ่นมาดีพ่อปลาลูก อันนี้เรียเรียอยู่
นี่เป็นปลากระยอบนี่
ปลากระยอมบ่
นี่ปลากระยอบนี่นี่
ปลากั้งน้อยบ้านแม่น้องโซเอิ้นปลากั้งน้อย เอาใส่กระคุอ่ะ เอาจับเอาเลยปลาลูกกะจับเอามือสองมือกอบเอา
บุกล้าจับ
ต้องระวังพี่น้องเอ้ยเพราะว่าถ้าว่าปากนี่โอ้โหยให้เบิดวันเบิดคืนหมดแล้ว มันปวดพี่น้องเอ้ย
ปลากระยอบ
ปลากระยอบ เออเอามือกอบเอานั่นแหละ ปลาลูกตัวใหญ่นึง โอ้ระวังมันซิดมือเด้อเจ้า เอ้าสาปลากระยอบทีม <laughs> พ่อน้องโชคสาปลากระยอบทีม <laughs> เราลืมพี่น้องเอ้ยเราว่าเรามีป่า <laughs> เฮ้ยก็อะไรจะนั่งหัวจักบ่อยหัวใจพี่น้องเอ้ยเก็บปลาใส่กระคุหัวไปสาทีมเขามาหาป่าบ่แม่นมาปลาทิมป่าอ้ายว่าน้องโจกเลยจับเอานะแม่ปลุกนะเอาไรเดี๋ยวบอกปลาดุกนะ
ยังยัง
ปลาดุกตัวเดียวพี่น้องเอ้ยสิค้ำอยู่นี่แหละพ่อน้องโชคย่านปลาดุกปักเบิ้งแม่น้องโชคสิจัดการเองเบิ้งเป็นจังไหนซิดกระซิดมือคอยนี่แหละซิดออกมือพ่อน้องโชคนั่นนั่นนั่นเบิ้งนี่เบิ้งนี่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 แม่น้องโชคเอาอะไรเดี๋ยวเห็นบ่นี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 ่มืออาชีพเอาป่าเห็นบ่พี่น้องนี่ปลาดุกเอาคูมาใส่พ่อน้องโชคกันเลยโอ้ยมั่งน้อยๆนี่ตัวเดียววะนี่ปลากระยอบสองตัวโอเคไปมั่งไม่ก่อนเดี๋ยวเขาสิสาบังนี่พี่น้องเอ้ยเห็นหยังพอน้องโชคว่าเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นปลาดุกอีกแล้วบ่โอ้ยคือสิมานแต่เจ้าเห็นแต่ปลาดุกบาดนี่แนวสิซีดมือน่ะมานดีโอเคเดี๋ยวสิคุ้มสาเขาพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่คือสิส่งมีอยู่ดอกเพราะว่าน้ำเพิ่นนวมๆเดี๋ยวแม่น้องโชคก็สิคุณเขียวสาก่อนตอนนี้ก็แม่น้องโชคเมื่อยพี่น้องเอ้ยเปลี่ยนกันกับพ่อน้องโชคให้พ่อน้องโชคเปลี่ยนใกล้สิบกแล้วยังอีกน้อยหนึ่งตอนนี้ก็ซาบกเลยเดี๋ยวหาก่อนว่ามันสิมีบ่โอ๊ยขึ้นแล้วขึ้นแล้วแม่เข้าไปนี่แล้วบาทนี่อุ้ยไปไว้จะได้ปลากระบ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ้ย ได้บ่
อืม ปลาดุกปลาดุก อืม อืม ปลาซิวตัวใหญ่เลย
ปาดปรุ อย่าสุสิดมือเด้อ ไปไปไป บ่ได้เอาสวิงมาพี่น้องเอ้ย พออีกเดียวพออีกเดียว โอ้ ไปเลยไปเลย
นี่
ไปเลยไป ปรุกปรุกปรุก
ได้อยู่ปลาซิวตัวใหญ่
ปลาซิวตัวใหญ่เนาะ อืม ปลาซิว นี่ สาวเลยเนาะ ปลาซิวหลายนี่ ใส่กระตาพี่น้องเอ้ยเพราะว่าแม่น้องสูงมาตั้งแต่อันมัดเข่ามาแต่มัดเข่าก็เลยมาแวะเลาะมาแวะสาปลาเบิ่งมาสิได้บ่นะนี่ได้หลายเติบแหละ
ล้างก่อน
ปลาหยังอะ
ปลาดุกปลาดุก
ปลาดุกอีกแล้วปลามีแต่ปลาดุกพี่น้องเอ้ย จะสู้จับแล้วมันสิซิดมือเจ้า อย่าจับหางมันมันสิซิดมือว่ะ
ปล่อยเลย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 
ลูกวะ
ปล่อยเลย ปล่อยเลยปล่อยเลย
พ่อน้องโชคพ่อตะปะลูก
นี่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 
พอแล้วพอแล้ว ข่อยกับพ่อคือกัน โอ้ โอ้ โอ้ปรุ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  ไปได้ไปได้ได้ได้
เดี๋ยวไปซ้ายก่อน
ได้เร็วได้เร็ว โอ้ย เอาสักกระตา บังมีแต่ปลาลูกเหรอ ปาดพออีกแล้ว ปลุกปลุกปลุกโอ้เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยข่อยแหงยานสิบมือข่อยอยู่ สุดตีงสุดตีงอยู่นิ่งๆ ปาดปลาลูกตัวไงนึงเลย ปลาลูก พออีกแล้วโอ้ย โอ้ มีแต่ปลาลูกเด้อ โอ้ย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  โอ้ยหมุนลงแล้วหมุนลงแล้วหาบังนั่นเบิดแล้วก็มาสาบังใหม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งว่าสิมีบ่บังกันแต่ว่าบังบางอย่างนี่บักหลายเติบไปส่วนหลายมีแต่ปลาดุกพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็สาบกแหละพอน้องโศกเพิ่นเห็นปลาดุกอีกแล้วพี่น้องเอ้ยใส่
นี่นี่นี่
นี่นี่นี่อุ้ยสองตัว
สองตัวสองตัว
สองตัวปลาตุ๊กพ่อน้องโศกแล้วหมันอะไรพี่น้องเอ้ยเอากระคุช่วยเอามันจังบ่เอามันจังบ่เอามือ
สองตัว เขาเร็ว
ปลาตัวสองตัววัดเดียว เอาคือมีแตน้ำมันนี่
นั่นนี่
อันนี้สองตัวโอเคเอาไปใส่กระตา
ยากลงแท้
สิมานอยู่บ่เนาะฮะอยู่ไหนพี่ออกมาทำไมปลุกพี่น้องไอ้ปลุกตัวใหญ่นึงโอ้ยบกล้าโจกปลุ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 กมาหมานมาแต่ปลุกนี่เอาปลุกยังบ่มียังโอ้ยมันบ่แม่นปลุกกำได้โดตัวนี้อันนี้คือปลาคอข้างปลาคอกั้งปลาคอข้างมันโซกคิดแต่ปลาดุกเนาะกันอะไรแต่ปลาดุกก็ว่าแต่ปลาดุกตัวเนาะดิ้นปุ๊บก็ได้ปลาดุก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 อีพี่น้องเอ้ยเข้ามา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 เอาคือสิยากเข้าทางนี้นี่นี่ออกคืนบัดนี้โอ้อืมตอนนี้กาแม่น้องโซก็ได้เท้าสาปลาเลยพี่น้องเอ้ยสิว่าพ่อกับพ่อเลยพี่น้องเพราะว่าตะเบ็นมันก็ยับลงยับลงไกลค่ำนะนะเดี๋ยวแม่น้องโซกเมื่อก่อนบัดนี้ส่วนปลากะเมื่อเบิ่งอยู่เฮือนผู้ใดบ่ได้ร้ายส่ำใดนะเดี๋ยวเมื่อก่อนบัดนี้เดี๋ยวเมื่อพ่อแม่น้องโซกอยู่เฮือนผู้ใดบาดนี้ตอนนี้กะแม่กับน้องโซกก็ได้ฮอดเฮือนเลยเดี๋ยวก็สิได้หาให้อยู่เฮ็ดกินก่อนเพราะว่ามันค่ำเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าย่านน้องโซกอยากนอนแน่เพราะว่าคันน้องโซกอยากนอนกะเฮ็ดกินก็ยากพี่น้องเดี๋ยวถอกปลาก่อนปาดเลยบักหลายเติบพี่น้องเอ้ยพอกินแรงอยู่ซำนี้ก็ได้เดี๋ยวแม่น้องโซกสิแกงเอาแกงใส่หน่อไม้ส้มเดี๋ยวเลือกปลาซิวออกเพราะว่าอีแม่เราสิอูอูสิไปอีตู้พี่น้องเอ้ยปาดอูปลาซิวสิไปอีตู้เบิดเท่านั้นเด้อเนาะสินั่งตู้ก็หอมทั่วคือเห็นนั่งตู้นี่คือพ่อแต่หมกฮวกเลยพี่น้องแม่น้องโซกแต่ว่ามันอืดฮวกก็ได้ฝนบ่ตกบ่มีน้ำคนกบก็บ่มีหอยสิไข่ได้บักหลายเติบปลาอันปลาซิวก็ได้ปลาซิวอิหยังสมว่าตัวใหญ่ตัวดีพี่น้องเอ้ยมึงนี่แม่ไข่ข้างแน่นี่ไปอู้นี่ก็มันขนาดนี้นี่นี่แม่งโซสิพักไปตอนเดี๋ยวเอาเงียงมันออกก่อน
ไปว่าไปได้ดูนี่
ส่วนกันไปไหนหน่อย
ไปออกมา
เราต้องเอาเงียงมันออกแกงเป็นโตเลยพี่น้องเอ้ยกันเอามันตัวหน่อยแค่สิปัดเป็นทอนแล้วมันกะจักแนวใดนะเฮากันน่ะก็แกงเป็นโตเลย
มาไปไหลเราพูดนะพูดพูดอยู่นะ
ปลากะกั้นเรียบร้อยอิหยังเรียบร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวล้างก่อน ปลาตุ๊แกงใส่หน่อไม้ส้มพี่น้องเอ้ยแซ่บโลดแกงปลาใส่หน่อไม้ส้มก็เบิดเท่านั้นตัวพี่น้องไผแน่เคยกินแกงปลาใส่หน่อไม้ส้มไผเคยกินกะคอมเมนต์มาบอกในแม่น้องโชคนี่เด้อพี่น้องเด้อว่ามันแซ่บบ่แต่ว่าแม่น้องโชคนี่มัก มันแซ่บยิ่งมาแกงแล้วแล้วก็ใส่ผักนางตูหอมตัวเข้ากันคือหยังนี่โอเคล้างเรียบร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใส่หม้อแล้วก็เอาหัวสิไข่ใส่เอาน้ำใส่เราไปต้มซะมันเปื่อยแล้วเราก็จั่งทำการแกง เดี๋ยวถ้ามันโพดมันเปื่อยจักหน่อยเราจั่งเอาหมักพริกใส่แล้วเราจั่งทำการปรุงนะ เดี๋ยวตำหมักพริกก่อนโอเคบักพริกก็ตำแดกแล้วเดี๋ยวไปเบิ่งหม้อก่อนว่าพดแล้วบ่ปาดหม้อก็พดแต่คือสิเปื่อยเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่มันแตกเดี๋ยวแม่น้องโซ่ก็สิทำการแกงก่อนเดี๋ยวพริกใส่ก็ใส่หน่อไม้ส้มอันนี้สิเป็นหน่อไม้ส้มพี่น้องเอ้ยก็ปรุงเกลือชูรสก็คือเป็นนัวใส่หลายก็แซ่บหลายพี่น้องเอ้ยใส่หลายก็ล้นคือเว้านั่นแหละบ่ดีต่อสุขภาพพร้อมเนาะเดี๋ยวใส่ปลาแดกนิดนึงโอเคเดี๋ยวถ้าแต่มันฟดจังเอาอันผักนางตู้มาใส่ตอนนี้ก็หม้อก็ฟดเด้เดี๋ยวเอาผักนางตู้ใส่ก่อนปาดหอมเด้พี่น้องเอ้ยพอจะใส่ผักนางตู้แล้วก็ได้เดี๋ยวพดจักหน่อยแม่น้องโซกจังสิมาซีมเอาตอนนี้หม้อก็ฟดเด้เดี๋ยวซีมมันก่อนปาดโตได้กินผักนางตู้หอมอีหลีพี่น้องเอ้ยโอเคครบเครื่องเดี๋ยวปรุงก่อนบัดนี้เดี๋ยวตักก่อนนี่พี่น้องกับข้าวแดงแม่น้องโซกมื้อนี้กะแกงปลาดุกใส่หน่อไม้ส้มต้นนั้นก็สิเป็นอูป่าใหญ่เพิ่นมาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวแดงนำแม่น้องโซกเด้อ
แกงปลาดุกเองป่ะอืมเก็บเอาเอาทุกหน้าออกมานะครับ
เอาเดี๋ยวปรับ
ทำไมแจกข่าวไว้ไว้
การสั่ง การสั่ง
เนี่ย
บ่บ่นับมันคอนเด้
ได้ออกก่อนนะที่บนไป
ในห้องบ่
อืม
ห้องขมวงเหรอ
ใช่เลยคือว่าควร
เอาละ หน้ามันลุกเหรอ
เดินไป เห็นเมา
ป้าหัวหัว
เครื่องไป
แค่กินทั้งหลายอย่างเลยหัวเปิ้ลแล้ว
ป้าก็มันสิขึ้นมาพุ่นแต่มันสิลงอยู่ตอนมันใหญ่ บุ่งมัน
ต้องลงใจ อย่างไปแต่หน่อย
จักว่ามาเท่บ่จัก
อ่ะ
เพราะว่าอัน มัน ทำมันลุกขึ้นมันบ่ทันกินเนาะเรื่องใส่เบื่อ
เป็นแง่ไหม
ก็วิ่งมาก่อน
ตอนนี้ก็แม่น้องโซก็ได้กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้วคลิปนี้ก็เอาสำเนียงก่อนเนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าพอแม่น้องโซใหม่ผู้ใดที่ว่าเข้ามาเบิ่งใหม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แม่น้องโซในเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการในคลิปต่อไป ส่วนที่ว่าผู้ใดบ่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของแม่น้องโซก็อย่าลืมกดกระดิ่งหรือว่ากดติดตามให้แม่น้องโซในเด้อพี่น้องเด้อ